กลับเข้าสู่ความ VIP กันต่อนะคะเอาต้องถามหน่อย ในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับผม
ถ้าพูดถึง call center เนี่ยคุณพอลนึกถึงอะไร
นี่ถ้าเป็น call center ยุคนี้นี่ ต้องตอบตรงๆว่าเขาต้องทำได้ทุกอย่างคือแบบ รับบริการของลูกค้าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรตอบข้อสงสัยเรียกว่าเป็นผู้ช่วยส่วนตัวแบบจริงๆเลยนะนี่ที่ถามนี่คือจะพูดถึงแขก VIP ของเราใช่ไหมฮะ
แน่นอนนะคะ VIP จริง ๆ นะคะ เพราะเธอผู้นี้นะคะคือผู้บุกเบิก และพัฒนาบริการ call center ในยุคนี้นะคะ ขอบอกว่ามุมมองการคิดการบริการของเธอน่าสนใจมาก ๆ เพราะทุกวันนี้เธอต้องดูแลควบคุมลูกค้านะคะ 37 ล้านคนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยต้องบอกว่านี่ต้องเก่งเท่านั้นเลยนะฮะไม่เก่งไม่ได้นะฮะตอนนี้อยากฟังแนวความคิดและวิธีการบริหารงานของเธอแล้วนะครับว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวิลาสินีพุทธิการันนะฮะหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านลูกค้าและการบริการ AIS ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าคุณวิไลศนีนี้เป็นผู้บุกเบิก แล้วก็พัฒนาการเรียกว่าพัฒนาด้านบริการนี้
ค่ะ
จนได้รับฉายาว่าเจ้าแม่ call center ถามว่าทำงานด้านนี้ยาวนานแค่ไหนคะจึงได้ฉายานี้มา
ค่ะได้ทำงานด้านนี้มามากกว่า 14 ปีค่ะคุณยานีค่ะ
โอ้
ก็เป็นเรื่องที่ขณะที่โทรศัพท์มือถือกำลังบูมมากนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการพัฒนาเกี่ยวกับศักยภาพของ call center เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ทุกนี้บริการลูกค้ากว่าครึ่งประเทศ
ใช่ค่ะ
นั่นคือ 37 ล้านเลขหมายนะ
7 ล้าน ใช่ค่ะ
แบ่งวิธีการบริการยังไงครับถึงครอบคลุมได้ถึง37ล้านเลขหมายครับ
ค่ะลูกค้าเราที่อยู่ทั่วประเทศ37 ล้านรายเนี่ยก็แน่นอนค่ะก็จะมีความต้องการที่จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำ call center ให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการออกแบบงานเนี่ยค่ะให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการจะบริการกับลูกค้าเพราะฉะนั้นในงานของ call center เองเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
11 กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกนี่ก็เป็นข้อมูลทั่วๆไปที่ลูกค้าจะสอบโทรเข้ามาสอบถาม
อ๋อ
กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มของ Serenade นะคะ
ครับผม
ก็เป็นลูกค้าที่อยู่มานานใช้เยอะก็จะมีความต้องการอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่ม Personal Assistant หรือที่เรียกว่าผู้ช่วยส่วนตัว
ผู้ช่วยส่วนตัว
นะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ High Technology เพราะกลุ่มลูกค้าเราบางท่านเนี่ยก็จะมีคำถามหรือมี gadget ต่างๆที่ Advanced มากนะคะเป็นกลุ่มที่
ครับ
ดูแลเรื่องของ benefit หรือผลประโยชน์ของลูกค้าโดยเฉพาะเรื่องของ tariff หรือที่เราเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม consultancy นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ tariff หรือ promotion แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะกลุ่มถัดไปเนี่ยนะคะก็คงเป็นกลุ่มเรื่องเกี่ยวกับภาษาค่ะเพราะนอกจากภาษาไทยที่เราใช้พูดคุยกันทุกวันแล้วเนี่ยเรายังมีภาษาต่างๆ
ค่ะ
ที่จะบริการลูกค้า เช่นกันนะคะ
อืมครับ
แล้วก็กลุ่มการเชียร์เพลงนะคะ
อืม
ก็ ลูกค้าที่โทรเข้ามาประสงค์จะได้เพลงนั้นเพลงนี้จะทำอย่างไรนะคะ
เพลง ฟังสา
ค่ะ ก็เป็นอีกกลุ่ม แต่ที่สำคัญที่บางท่านอาจจะไม่เคยคิดเลยว่าการที่จะทำ call center ให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องมีกลุ่มรับเรื่อง complain ค่ะ
อื
ค่ะ
อ๋อบ่นได้
ม
บ่นกันได้
เรื่องงานบริการเนี่ยนะคะต้องบ่นกันอยู่แล้วล่ะค่ะมันถึงจะมีการพัฒนา
ติชมได้ อืม พัฒนา
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าแบ่งเป็น generation เนี่ย generation ไหนเยอะที่สุดครับ
แน่นอนค่ะต้องเป็น Generation Y นะคะเพราะว่า
เหรอฮะ
Generation Y เนี่ยมีอายุประมาณ 22 ถึงประมาณ 27 กลุ่มอายุขนาดนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เพิ่งจบจากการศึกษา เขาต้องการที่จะหางานที่จะทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เยอะที่สุดนะคะ ดิฉันอยากจะเล่าตัวอย่างอันหนึ่งให้ฟังนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้ค่ะจะมีลูกค้าเนี่ยค่ะโทรเข้ามา อยากจะได้เพลงละครนั้นเพลงละครนี้
อ่า
นะคะ แต่นึกไม่ออกความกล้าของเขาเนี่ยค่ะเขาร้องเพลงแล้วถามลูกค้าว่าใช่เพลงนี้ไหมคะพี่ ถ้าเราเป็นเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปนั่งรับสายเนี่ยเอ๊ะเราจะกล้าร้องเพลงไหมนะคะ ถ้าเป็น
มีร้องให้ด้วย
ค่ะนี่ร้องถูกต้องไหมถ้าลูกค้าบอกว่าถูกต้องเขาจัดการโหลดให้ลูกค้าทันทีเลย
ถูกต้องไหม
นี่แหละค่ะคือหนึ่งตัวอย่างของกลุ่มที่เป็น Generation Y ซึ่งมีความคิดกล้าสร้างสรรค์ของตัวเองกล้านะคะในการที่จะ อะไรอะคะบริการนอกแบบที่เรากำหนดไว้อะค่ะอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ต้องเรียนถามคุณวิลาสินีว่ามีวิธีการดูแลแล้วก็บริหารจัดการยังไง
การบริหาร call center เนี่ยนะคะจริงๆแล้วองค์ประกอบเนี่ยมีหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริหารoperation ที่เป็น day to day การบริหารตัวเทคโนโลยีที่นำมาใช้นะคะการบริหารกระบวนการการจัดการเรื่องต่างๆนะคะการบริหารเรื่องของบุคลากร ไม่ว่าเราจะมีอุปกรณ์ที่ดีอย่างไร ไม่ว่าเราจะมีอะไรที่ดีอย่างไร แต่หัวใจของงานบริการเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคลากร
คน
ใช่
ค่ะสำหรับชมกับพี่แอลนะคะก็ เจอพี่แอลมา2 ปีแล้วค่ะเท่าที่ชมสัมผัสดูนะคะเวลาที่มาอยู่ด้วยกันนี่คือพี่แอลจะ คือเป็นคนน่ารักอะค่ะแล้วก็อัธยาศัยดีก็พี่แอลก็จะเรียกว่าให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะพูดคุยเป็นกันเองน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ nice กับทุกๆคนมากก็สำหรับเรื่องประทับใจก็คงจะเป็น อย่างเวลาปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเวลามีเทศกาลสำคัญอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ลืมที่คือจะได้รับของที่ระลึกอะไรเงี้ยจากพี่แอลเสมออะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วเราก็เหมือนแบบเป็นเด็กอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าโอ้ก็พี่แอลก็แบบมีเมตตาอะไรเงี้ยเนาะแบบว่า นึกถึงเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่แอลก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมาก
ต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารต้องบอกระดับใหญ่ขนาดนี้นะคะแต่ทราบมาว่าเคล็ดลับในการสร้างสรรค์งานบริการนี้คุณวิลาสินีเอาจากตัวเองเลย
ค่ะ
ชีวิตประจำวันของตัวเองเอามาใช้พอยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ทีนี้เราจะทำงานของเราเนี่ยให้ได้ดีเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเขาอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ทั่วๆไปเนี่ยก็จะ เป็นคนชอบไปเดินตรวจสาขาต่างๆเพราะจริงๆสายงานนอกจาก call center แล้วดิฉันยังรับผิดชอบเกี่ยวกับสาขาทั่วประเทศ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไปเดินส่วนใหญ่สาขาเราก็จะอยู่ในห้างก็เลยนิสัยที่ชอบเดินช้อปปิ้งอยู่แล้วแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของท่านลูกค้าต่างๆนะคะก็เลยเวลาที่เราไปเดินห้างเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาทำโปรโมชั่นเนี่ยค่ะเขาก็จะทำโปรโมชั่นในลักษณะที่ว่าเอาซื้อก่อนนะแล้วก็เก็บ
คูปอง
ใบเสร็จ ไปแลกคูปองลด
งวดหน้าค่อยมาลด
ค่อยมาลดกัน ถ้าดิฉันจะทำโปรโมชั่นหรือจะดูแลบริการลูกค้าเนี่ยนะคะก็ควรจะลดไปเลยโดยที่ยังไม่ได้ช็อป
ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนเก่งนะผมอยากจะถามว่าจริงๆตัวคุณวิลาสินีเองเนี่ยมีเคล็ดลับในการพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายเพียงแต่ว่าดิฉันเนี่ยรักงานที่ดิฉันทำนะคะ
ครับ
ดิฉันรักงานที่ทำดิฉันรักหน่วยงานที่ดิฉัน รับผิดชอบแล้วก็เมื่อเราเนี่ยทำงานของตัวเองเนี่ยให้ได้เต็มที่แล้วส่วนใหญ่และผลงานเนี่ยมันจะออกมาดีนะคะเพราะฉะนั้นจะตอบง่ายๆว่าเคล็ดลับนี่คืออะไรก็คือ ใจรักในสิ่งที่ทำแล้วก็ทำสิ่งที่ ตัวเองต้องทำให้ดีที่สุดอันนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับของดิฉันมาโดยตลอดค่ะ
แต่โดยเหตุผลทั้งหมดทั้งปวงที่เราคุยกันมานี้จะทำให้คุณวิลาสินีเองเนี่ย ได้รับรางวัลมาแล้วมากมายเป็นการการันตีความสำเร็จเนื่องจากเยอะมาก
จริงๆแล้วต้องขออนุญาตว่าไม่ใช่ดิฉันได้รับรางวัลนะคะจะเป็นบริษัทที่ได้รับรางวัลค่ะค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
พอเอาแค่พอสังเขปแล้วกันนะฮะทั้งหมดนี่คงเยอะมากเนาะ
ได้ค่ะ อันนี้เป็นรางวัลที่ได้รับจาก Aon Hewitt ของศศินนะคะเขาก็จะพูดถึงเป็นนายจ้างดีเด่นประจำปีนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
ของปี 2013 นะคะอันนี้เป็นรางวัลที่ได้ของบริษัท AAS นะคะแล้วก็2รางวัลนี้เป็นนายจ้างดีเด่นเช่นเดียวกันแต่เป็นของบริษัทของ
อืม
call center AIS Call Center นะคะอันนึงเป็นนายจ้างดีเด่นทั่วๆไปอีกอันนึงเป็นนายจ้างดีเด่นของ Generation Y นะคะ
ค่ะเหมือนกัน
ส่วนอันนี้เป็น Certify นะคะอันนี้ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่เราทุกคนในบริษัทมีความภาคภูมิใจ เพราะว่าเป็นรางวัลที่ได้ของ Global นะคะเป็น Best Contact Center ประจำปี 2013 นะคะ
โอ้โห
ค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็เป็นที่ทาง Certify ของทางฮ่องกงนะคะซึ่งเราเป็นระดับ call center ที่มีจำนวนพนักงานมากกว่า 1,000 รายนะคะเขาก็พิจารณาในมุมของอะไรบ้าง ก็งานที่เราทำงานที่เราส่งมอบได้มาตรฐานโลกไหมนะคะ
ครับ
มี KPI ตรงไหมนะคะแล้วก็มีการวิวัฒนาการงานบริการต่างๆ อย่างไรบ้างค่ะ
ต้องถามว่าที่ผ่านมาอุปสรรค ของการบริการคืออะไรแล้วเราแก้ไขยังไงคะ
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับ day to day operation ทุกวันเนี่ยเรามาใส่ใจกับมันสักนิดหนึ่งแล้วก็แก้ไขนะคะเพราะฉะนั้น อุปสรรคต่างๆดิฉันถือว่าเป็น challenge complain ต่างๆดิฉันถือว่าเป็นเสียงสวรรค์ของลูกค้าช่วยดิฉันด้วยซะด้วยซ้ำไปเพราะปกติแล้วทุกปีทุกปีดิฉันต้องไปจ้างบริษัท survey ทำว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะถือว่าเราได้มาฟรีซะด้วยซ้ำไปเพียงแต่เราใส่ใจที่จะแก้ไขแล้วเราคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องทำไมคะที่เราต้องทำให้กับเขาอยู่แล้ว ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะครับคิดว่าหัวใจของงานบริการคืออะไร
ข้อที่หนึ่งดิฉันเชื่อว่าต้องเป็น trust นะคะและความจริงใจข้อที่สองเนี่ยต้องมีความมุ่งมั่นหรือภาษาที่ดิฉันชอบใช้บ่อยๆก็คือ จับกัดไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยคืออะไรไม่ได้ภาษาหยาบนะคะ
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่ว่าเรา commitment นะคะ
ต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้ใช่
เห็นว่าคุณวิลาสินีตอนนี้จะมีการรวบรวมแนวความคิดแล้วก็หลักการบริการออกมาเป็นสื่อคือหนังสือ
ค่ะ
หนังสืออะไรคะ
เป็นหนังสือที่ดิฉันเนี่ยเล่าเรื่องวิธีการทำงานซะมากกว่าถ้าใครได้มีโอกาสอ่านเนี่ยก็อย่าไปคิดว่าดิฉันเนี่ยเป็นครูอาจารย์ที่มาเขียนแต่งหนังสือคงไม่ได้สันทัดในลักษณะแบบนั้น
ครับ
แต่จะใช้ วันทุกวันที่ทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะประสบการณ์แล้วก็เขียนลงไปเพื่อจะถ่ายทอด
ประสบการณ์จริง
แนวคิดเพื่อจะถ่ายทอดวิธีการทำงานเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยเวลาที่หรือทีมงานเนี่ยได้อ่านนะคะแล้วก็จะมีความเข้าใจลึกซึ้งมากกว่าที่เวลาเราพูดคุยกันทุกวี่ทุกวันค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรียกว่า VP รู้สึกดีใจและภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้หญิงเก่งแห่งยุคนะฮะวันนี้เต็มไปด้วยสาระและก็แนวคิดดีๆครับต้องขอบคุณคุณวิลาสินีครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาชิมซาลาเปาเจ้าอร่อยค่ะ